เพื่อนทุกคนอย่าคิดว่ามันเป็นคอนเทนต์นะ ถ้าผมจะทำคอนเทนต์นะผมทำอะไรที่มันง่ายกว่านี้ดีกว่านะ นี่มันอากาศแบบ ร้อนแบบสุดๆอะทุกคนคิดดูผมไม่ต้องมาเที่ยวเดินตากแดด ทำคอนเทนต์อะไรแบบนี้หรอก ผมอยากจะช่วยไง ใจมันคิดอย่างเดียว อยากปลดเปลื้องความรู้สึกว่า เราได้ทำอะไรสักอย่าง เราไม่อยากเห็นคนเสียใจไม่อยากเห็นคนทุกข์ใจเกี่ยวกับเรื่องแบบนี้ ยิ่งเป็นญาติพี่น้องเป็นคนรู้จักด้วยมันก็ อะไรที่มันช่วยได้มันก็อยากช่วยให้มันเต็มที่ เราไม่มีกำลังทรัพย์ใช่ไหมเราไม่มี คอนแทคกับคนที่ว่าเขามี หน้าที่ในการค้นหาอะไรเงี้ย แต่เรามีกำลังที่จะกล้าที่จะเดินออกหาแบบนี้มีแรงที่จะฝ่าความร้อน แบบนี้ได้ อย่างน้อยๆมาดูนี่ ให้มันเห็นว่าตรงนี้มันมีไหม กล้าที่จะเดินมาค้นหาแบบเนี้ย เราก็อันนี้คือเราทำได้ไงเราก็เลยอยากจะทำ อยากจะช่วยตรงนี้ได้ก็โอเค นะครับแค่นี้เองมันไม่มีอะไรมากเลยทุกคน มันไม่ใช่คอนเทนต์หรือว่าความรู้สึกว่า จะต้อง เอาตรงนี้มาทำเป็น สื่อให้ทุกคนเนี่ยได้ดูได้บันเทิงอะไรเงี้ยมันไม่ใช่ทุกคน แต่เพียงเราอยากจะปลดเปลื้องอารมณ์ แล้วก็ได้ ใช้ความพยายามของเราได้อย่างเต็มที่แล้ว เมื่อคืนนี้น้ำน่าจะสูงขึ้นประมาณนี้เลย เนี่ยเต็มเนี่ยเต็มตาลิ่งนี่เลยทุกคน คลื่นนี่ไม่น่าจะมีนะครับน้ำก็จะนิ่งๆประมาณนี้แหละแต่ว่าเส้นทางของน้ำ ช่วงมันเริ่มลงใช่ไหมมันก็จะไหลมาทางนี้ ในช่วงจังหวะที่มันเริ่มลงเนี่ย อะไรขาวๆอ๋อกระสอบ ไอช่วงจังหวะมันกำลังเริ่มลงเนี่ย <coughs> อะไรที่มันไหลมากับน้ำมันก็จะมาทางทิศทางนี้แหละ กระสอบ น้ำก็ใสนะตรงนี้ใสมาก ขออนุญาตเจ้าที่เจ้าทางนะครับเปิดทิศเปิดทางให้ผมด้วยนะครับ เปิดทิศเปิดทางให้ผมด้วยเมตตาผมด้วยนะครับ เนี่ยการที่มันจะเดินฝ่าโขดหินก้อนแบบเนี้ย ถ้าไม่มีความชำนาญเนี่ยเดินไม่ได้นะทุกคน บาดเจ็บแน่นอนแต่ผม โอเคไง ผมเดินได้ ผมก็จะใช้ความสามารถตรงนี้มา ทำให้มันเกิดประโยชน์ โอเคตรงโซนนี้มันก็จะเป็นโรงแรมคอนราดแล้ว ท่อนซุง ท่อนเบลเลอร์เลย ท่อนซุงท่อนใหญ่เนี่ยมันลอยขึ้นมาติดตรงนี้ได้เนี่ยอย่างอื่นมันก็ลอยได้นะทุกคนขึ้นมาบริเวณนี้ ไม่มี memory ผมใกล้จะหมดแล้วด้วยนะครับ ตรงบริเวณนี้น่าจะเป็นจุดที่ผมมาสำรวจจุดสุดท้ายแล้วของทริปวันนี้แหละเพราะว่า ถ้า memory มันหมดเนี่ยผมก็คงอัดวิดีโอต่อไม่ได้แล้วทุกคนหรืออาจจะไปจุดอื่นแต่ไม่ได้บันทึกเป็นวิดีโอให้ได้ดูอัปเดตอีกแล้วนะครับทุกคนวันนี้สำหรับวันนี้นะครับ ยังไม่เจอ อะไรที่มันผิดปกติเลย ก็ผมจะไลฟ์สดตรงบริเวณนี้ก็ไม่ไหวนะทุกคนนะเพราะว่าสัญญาณอินเทอร์เน็ตนี่ไม่น่าจะโอเคอะ ขออภัยนะเมื่อกี้ พูดถึงชื่อโรงแรมไป ก็เป็นจุดที่มีธรรมชาติสวยงามอีกจุดหนึ่งนะทุกคนนะ แต่เรื่องที่เกิดขึ้นเนี่ยก็ไม่ได้เกี่ยวกับโรงแรมนะไม่ได้ทำให้โรงแรมเสียชื่อเสียงอะไร ถ้าผมจะเดินขึ้นไปบนสะพานของเขาเนี่ยหน่อยหนึ่งได้ไหมไม่รู้นะ เพราะว่ามันเป็นสิ่งปลูกสร้างในทะเลทุกคนก็ ถ้ามันไม่เข้าไปในเขตพื้นที่ ของเขาเนี่ย ก็คิดว่าน่าจะพอเดินขึ้นไปได้นะแต่ถ้าไม่ได้ก็ ไม่ว่ากันทุกคน น่าจะไม่ได้แน่เลยเพราะว่ามันต้องเดินเข้าไปในเขต กำแพงหลังกำแพงตรงนี้ไปนะ <coughs> แล้วก็ทำสูงเลย ก็ขอให้ได้พบได้เห็นนะครับแล้วในเร็วๆวันนี้นะครับในเร็วช่วงเร็วที่สุดแล้วกันนะครับ เพราะตอนนี้คนที่ทุกข์ใจที่สุดก็น่าจะเป็นลูกหลานแหละ ก็ขอแสดงความเสียใจอีกครั้งหนึ่งนะครับ อันนี้กัปตันก็มาช่วยหาเต็มที่แล้ว มาจนสุดทางที่ว่าจะไปต่อได้ตรงนี้ก็น่าจะเป็นสะพานที่ว่าต้องเข้าในเขตโรงแรมเขาแล้วก็ ตรงโค้งนั้นคิดว่า ถ้ามันจะ มีพื้นที่ที่นอกเหนือจากจุดที่ความเป็นไปได้เนี่ย ก็น่าจะมีน้อยกว่าตรงบริเวณ แหลมตรงนี้ละ แหลมตรงนี้เนี่ยก็ลองลงมาจากพื้นที่บริเวณใกล้ๆเคียงนั่นแหละ โอเค ก็อัปเดตให้ดู เท่านี้ก่อนแล้วกันนะทุกคนยังไงเดี๋ยว ผมกลับไปที่รถละ ขอแสดงความเสียใจอีกครั้งหนึ่งครับ ขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชม ก็อย่าลืมกด สับกระดิ่งแล้วก็เป็นกำลังใจให้กัปตันด้วยนะครับสวัสดีครับ